พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญของการศึกษาว่า การศึกษา เป็นพื้นฐานของความมั่นคงในชีวิต โดยมีพระราชดำรัสในเรื่องนี้ว่า การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐาน มีชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ และพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้อาคารของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เป็นที่ตั้งของโรงเรียนอนุบาลชื่อว่า โรงเรียนอนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภ ตั้งอยู่เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ภายหลังพระราชทานชื่อใหม่ว่า โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการ รับโอนกิจการมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ และให้ย้ายไปตั้งใหม่ในที่ดินของวัดกลางบางซื่อ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นอกจากนี้ ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์สมทบเป็นค่าก่อสร้าง โรงเรียนมัธยมศึกษาที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกล กระทรวงศึกษาธิการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาจำนวน สิบห้า โรง เป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโรงเรียนมัธยมศึกษาในท้องถิ่นทุรกันดาร หก แห่ง ไว้ในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หรือมทส เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยพระองค์ทรงให้นำโครงการทุนการศึกษา มาดำเนินการภายใต้มทส โดยสนับสนุนทุนการศึกษาแก่ผู้ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จนถึงปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ทั้งนี้เป็นทุนให้เปล่า และเมื่อจบการศึกษาจะได้รับโอกาสให้สมัครเป็นข้าราชบริพารในพระองค์ นักเรียนทุนพระราชทานต่างน้อมนำยึดมั่นปฏิบัติตนตามแนวพระราชดำรัส ที่ทรงพระราชทานว่า เรียนดี ความรู้ดี การงานดี ชีวิตสดใส ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ มาเป็นแนวทางในการดำรงตน นอกจากนี้ พระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล มาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดตามพระราชปณิธาน ที่มุ่งสร้างความรู้ สร้างโอกาสแก่เยาวชนไทย ที่มีฐานะยากจนแต่ประพฤติดี มีความสามารถในการศึกษาให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคง พร้อมกันนี้ ได้พระราชทานคำแนะนำ วัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพอย่างรอบด้าน อันจะนำไปสู่การเป็นคนดี มีคุณภาพ และมีจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมต่อไป